ไม่น่าหรอก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สวนอินทผลัมเกียรติพิชัยครับ บนเนื้อที่ห้าสิบไร่นะครับวันนี้อินทผลัมสายพันธุ์บาฮีของเรา อีกหนึ่งเดือนครึ่งนะครับจะได้เริ่มเก็บผลผลิตแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเป็นขั้นตอน ที่เราเปิดที่เราเปิดแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะเป็นขั้นตอนในเรื่องของการ ปิด ถุงนะครับที่เราเปิดขึ้นเพื่อที่ที่เราเปิดเพราะว่าเราต้องการระบายอากาศนะครับแล้วก็ป้องกันให้ให้ผิวของอินทผลัมเนี่ยได้มีการสัมผัสแสงแดดนะครับอันนี้จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะผลผลิตเริ่มออกเข้าสู่ตลาดนะครับอีกประมาณหนึ่งเดือนครึ่งนะครับผลผลิตของเกียรติพิชัยนะครับอินทผลัมก็จะออกเข้าสู่ตลาดนะครับผม